สวัสดีจ้า มาพ้อกับยายมนอีกแล้ว บ่ไปไสดอกพี่น้อง มื้อนี้แดดออก มาพักผ่อนอยู่หลังบ้านพี่น้อง บ่มีเวียกมื้อนี้เนาะ เสริมสวยพี่น้อง เบิ่งอุปกรณ์ พี่น้อง ชีวิตต่างแดนเนาะ ถ้าเฮาอยากสวยอยากงาม เฮาต้องเฮ็ดเองเด้พี่น้อง เฮาอยากขัดหน้า เฮาก็ต้องขัดเอง ขัดผิว เฮาก็ต้องขัดเองนะพี่น้อง มื้อนี้ยายมนเตรียมอุปกรณ์ออกมาพุ้นน่ะ ตัดเล็บ นวดแข้งนวดขาเจ้าของเนาะ อากาศมันดีอะพี่น้อง อากาศดีมากมื้อนี้ 24 ประมาณ 24 องศาว่าซั่น แล้วก็นั่งตากแดดพี่น้อง พักผ่อนหย่อนใจ เม้ามอยอีกแล้วพี่น้อง เม้ามอย เว้าพื้นครอบครัว <laughs> บ่มีแนวเว้าก็เว้าพื้นครอบครัวเด้อพี่น้องจ้า มื้อนี้บรรยากาศพี่น้องเอ้ย สบายสบายพี่น้อง สบายสบายเนี่ย ออกกำลังกายก็ได้พี่น้อง เอาท่าดีปะ ออกกำลังกาย เอาท่า สิเตรียมพร้อมพี่น้อง ยายมนสิไป มีงานเลี้ยง งานแต่งงานของญาติเนี่ย ยายมนว่าสิลดน้ำหนักจาก 2 กิโล มันสิได้บ่เนี่ย ซื้อชุดกระโปรงมาอย่างสวยเลยพี่น้อง แต่ว่ามันคือสิลดได้บ่ล่ะ มันคือลดยาก แต่มันบ่มีตัวช่วยไงพี่น้อง ต้องออกกำลังกายไหม เราสิเอาท่าใดดี เราจะเริ่มจากท่าง่ายๆก่อนเนาะ ท่าให้เสร็จเลยพี่น้อง ง่ายๆเสร็จเลย เฮ็ดไปเนาะ สองสามท่าพี่น้อง บ่มีหลายท่าดอก เฮ็ดนำเพิ่น อึ๊บ เบิ่ง 2 กิโลแหม 2 กิโล นัดกันกับลูกชายกับลูกสาวว่าลดน้ำหนักอีก 2 กิโลภายในเดือนหนึ่ง มันสิได้บ่พี่น้อง สิเฮ็ดท่าใดเนาะพี่น้อง นี่น้ำหนัก บ่ได้ชั่งเด้พี่น้อง ตอนนี้ว่าเท่าใด บ่อยากชั่งเด้ บ่อยากเบิ่ง แต่ว่าเฮามีความรู้สึกว่าร่างกายเฮามันเบา มันย่างง่าย มันไปง่ายก็โอเคแล้วเนาะ บ่ค่อยพิถีพิถันมากไง เพราะว่ามันเมืองนอกอะพี่น้อง มันลดยากอีหลีเด้ ลดอะไรลดยากที่สุดคือลดน้ำหนักนี่แหละ มันลดยากเพราะว่ามัน อาหารการกินมันดีอะพี่น้อง เมืองนอกเครื่องดื่มมันเสร็จ มันมีแต่ของหวานแม่ น้ำหวาน ขนาดเฮาบ่ได้ดื่มอันโคลาอย่างเดียวพี่น้อง มันก็อยู่ประมาณนี้ หุ่นเฮาสิไปก็นี่ก็ยาก เพราะว่าเฮาบ่มีไอ้เนี่ย บ่มีตัวช่วยอะพี่น้อง ตัวช่วย กาแฟลดน้ำหนักจังซี้ อันนี้ลดยากหลาย สิได้สั่งกาแฟมากินอยู่พี่น้อง มันลดยากอีหลีเลยพี่น้อง ขนาดเฮาย่างบ่เซาเนี่ย ย่างจนปวดขาน่ะพี่น้อง ย่างอยู่ในบ้านน่ะ บ้านมันหลังใหญ่แม่นบ่ มันก็ยังบ่เผาผลาญให้เฮาเลย เพราะเฮาชอบกินยามมื้อแลงอะน่ะ มันเวลาว่างหลาย ยามมื้อแลงเฮาก็สิกินไง กินไง กิน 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 กินไง วอร์มจักหน่อยก่อนพี่น้อง เพราะว่าสิมีแขกมา สินวด ประมาณชั่วโมงครึ่งนี่แหละเนาะ แขกใหม่เพิ่นโทรมาจอง ปวดหลัง ปวดเอว ปวดสะบักว่าซั่น ผู้เฒ่าเนาะ ผู้เฒ่าเพิ่นกินเงินเกษียณแล้ว บัดนี้มันก็อยู่ซื่อๆ ไง มันก็โรคก็ตามถามหานะพี่น้อง ถ้าบ่มีแนวเฮ็ดอะ กับอายุเฮาน่ะ ถ้าอายุเฮาหลายเนาะ มีแต่โรคภัยไข้เจ็บเข้ามาพี่น้อง วอร์มจักหน่อยก่อนพี่น้อง เพราะว่าอีกประมาณชั่วโมงหนึ่ง ชั่วโมงหนึ่งแขกมาบ่ วอร์มร่างกายหน่อยหนึ่ง แล้วก็สิลงงาน ว่าแต่งตัวลงงานไปนะ อันนี้ลงงานชั่วโมงครึ่งก็ถือว่าออกกำลังกายไปในตัวเนาะ ก็ถือว่ายายมนสิคิดบวกเด้พี่น้อง ว่าเวลานวดสิคิดบวกเด้ คันเมื่อยสิคิดว่า เอ้อ ทำงานออกกำลังกายไปด้วย ได้เงินนำสิแหม แล้วเฮาก็สิบ่ท้อไง เวลาเฮาเมื่อยๆ บ่ เฮาก็สิคิดว่า เออ ออกกำลังกายดีกว่าอยู่ซื่อๆ สิแหม มีงานเฮ็ดเฮ็ดไป แล้วก็เฮาก็ได้ออกกำลังกายไปในตัว แล้วเฮาก็ได้เงินพร้อมนะพี่น้อง เงินมันก็สำคัญเด้พี่น้อง อยู่เมืองนอก บ่ว่าอยู่ไสคือว่าล่ะเนาะ อยู่เมืองไทยก็สำคัญ ทุกมื้อนี้ถ้าไม่มีเงิน มันก็ไปเฮ็ดหยังบ่ได้เลยพี่น้อง มันก็ไปต่อบ่ได้ว่าเฮาอยากสิเฮ็ดหยัง คันบ่มีเงินมันก็ยาก ยากพี่น้อง บ่มีเงินมันเป็นโรคเครียดได้อย่างมากเลยเด้อพี่น้อง เพราะฉะนั้นเฮาก็ ถ้ามีงานทำเฮาก็ต้องขยันทำมาหากินน่ะเนาะ หนักเอาเบาสู้สิแหมพี่น้อง คนอยู่เมืองนอกนะพี่น้องจ้า ค้านบ่ได้เด้อพี่น้องอยู่เมืองนอก เขามีหยังเฮ็ดก็เฮ็ด งานหยังก็เฮ็ดโลด มาใหม่ๆ ก็ทำความสะอาดแล้วพี่น้อง ตอนนี้มาอยู่ได้ 20 กว่าปีแล้วเนาะพี่น้อง มันก็ชีวิตมันก็เปลี่ยนแปลงมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ เนาะ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา ตอนนี้ก็มาอยู่บ้านนะ อยู่บ้านดูแลสามีป่วยเป็นโรคอิหยังอะ โรคแขนขาอ่อนแรง บ้านเฮาก็ว่าโรคอัมพฤกษ์อัมพาตละพี่น้อง บัดนี้เฮาก็ไปเรียนนวดแม่นบ่ เฮาก็มาทำงานในบ้านไง มันก็ดีกว่าเก่าน่ะ แปลว่าเฮาบ่ได้ออกไปข้างนอกไง เฮาก็มีงานทำอยู่หลังบ้าน แล้วบัดนี้ก็ดูแลครอบครัวไปนำในตัวจั่งซี้แหม เฮาก็สิบ่เหงา เฮาก็สิบ่เครียดไง เพราะว่าเฮามีรายได้ไง ถ้าเฮาบ่มีรายได้นะพี่น้องเอ้ย บ่ไหว รับไม่ได้ เครียด เมืองนอกมันเครียดอยู่แล้วพี่น้อง ถ้าเฮาบ่มีรายได้ บ่มีแนวได้ บ่มีแนวเฮ็ดนะพี่น้อง โอ้ย บ่เหลือพี่น้องเอ้ย เป็นทุกข์ เป็นทุกข์หยังวะ ทุกข์ใจเหรอพี่น้อง ทุกข์ใจ ทุกข์ โรคเครียดอะ มันก็กลายเป็นโรคซึมเศร้าอะนะ ซึมเศร้ามันเป็นกันเยอะนะพี่น้อง โรคซึมเศร้าเนาะ คนไทยสิมาอยู่เมืองนอกเมืองนาเนี่ยพี่น้อง มันมาอยู่ต่างบ้านต่างแดนเพิ่นเนาะ มันแบบว่า มันก็สิเป็นแบบเงียบเหงา วิเวกโหวเหววังเวงเนาะ เพราะเฮาก็สิบ่มีพี่มีน้องอะ เวลาโทรศัพท์หาพี่หาน้อง มันก็บ่เห็นหน้ากัน เออ เห็นหน้า เห็นอยู่ ปัจจุบันเห็นอยู่ แต่มันก็เว้าแบบว่าไงนะ มีแต่เว้าแล้วมันก็ตื่นเต้นนะพี่น้อง ความตื่นเต้น เว้ากัน ญาติกันเว้า ทางนั้นก็อยากเว้า ทางนี้ก็อยากเว้า ต่างคนต่างอยากเว้า ต่างคนต่างคิดฮอด แล้วก็อยากเว้า อยากบรรยาย มีเรื่องนั้นเรื่องนี้ก็อยากบรรยายกันไง โอ้ย เอาไปมาเว้าไปมา ทั้งมีความสุข ทั้งมีความทุกข์พี่น้อง คือมันสิเมื่อยไง มันตื่นเต้นแบบว่า มันเว้ากันแบบมันบ่ได้อยู่ใกล้กันไง อะ เจ้าก็อยากเว้า ข้อยก็อยากเว้าจั่งซี้แหม เว้าไปเว้ามาเมื่อยไป ต่างคนต่างเมื่อย ก็ต้องโอละนอเนาะ ส่วนสิโอละนอได้ก็โดนพี่น้อง บ่ต่ำกว่า 30 นาทีเนาะ เว้าแต่ละเทื่อเนาะ มันมันพี่น้อง แล้วเราได้คุยกับพี่กับน้องเฮาเนาะ คุยเรื่องนั้นเรื่องนี้ คุยไปคุยมา คุยเรื่องอยากเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ พอให้มันคลายเหงาคลายเครียดไปนะพี่น้อง เว้าไปเว้ามาอยู่นั่นแหละ อยู่เป้าหมายเนาะ เป้าหมายนั่นเป้าหมายนี่ก็จักสิสำเร็จบ่สำเร็จ แต่ว่าเฮาก็ต้องฝันน่ะเนาะ ฝันไว้อะ ฝันแล้วก็ต้องใช้เวลา ใช้ความอดทนเนาะ มันสิเอามาง่ายๆ ได้ง่ายๆ บ่ได้เด้พี่น้อง ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะได้มาแบบง่ายๆ ฟรีๆ ไม่มีหรอก เฮาก็ต้องเฮ็ดต้องสร้างด้วยน้ำพักน้ำแรงของเฮา ด้วยมือของเฮานี่แหละ เฮาสิมาถ่าขอผัวฝรั่งบ่ได้เด้พี่น้อง มันบ่ได้อีหลีเด้พี่น้อง อยู่เมืองนอกมันต้องหาด้วยน้ำพักน้ำแรงเจ้าของเนาะ แบบว่าเขาก็รับผิดชอบเยอะเนาะ ค่าบ้าน ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าหยังซี้เนาะพี่น้อง เฮาหาเองได้ เฮาก็ได้เก็บได้เงินไปเฮ็ดอิหยังล่ะ ไปช้อปปิ้งอะ ไปช้อปปิ้ง มันก็เพลิดเพลินไปแต่ละมื้อแต่ละวันเนาะ มันเป็นเงินของเฮา ถ้าเฮาหาได้นะ เฮาก็จะไปช้อปปิ้งอะ ช้อปปิ้ง แล้วก็หาเบิ่งเสื้อผ้า ร้านเสื้อผ้ามือสอง เสียยายมนต์สิไปร้านมือสองเด้ เพราะว่าอันมือหนึ่งมันแพงพี่น้อง ก็ใส่โดนๆ ซื้อเทื่อหนึ่งเนาะ มือหนึ่งเนาะ มือสองนี่เฮาก็ มันก็สวยอยู่เด้พี่น้อง เสื้อผ้ามือสอง มันเป็นเสื้อผ้าคนที่เขาใส่แบบ คนมีตังค์แล้วเขาใส่เบื่อสองสามเทื่อเขาเบื่อ เขาก็ไปขายมือสอง ไปคือบ้านเฮาแหละเนาะ ที่ว่าตลาดมือสองอะไรทำนองเนี่ยเนาะ พอถ้าเฮาไปเลือกเบิ่งดีๆ ไปเจอตัวงามๆ มา อุ้ย ส่ำมือหนึ่งเด้พี่น้อง มื้อนี้ยายมนต์ก็ไปถอยมาชุดหนึ่ง อันชุดอัน เตรียมพร้อมสิไปงานแต่งเพื่อน เอ้ย ญาติ เป็นลูกพี่ลูกน้องของป๋าของแฟนเนาะ เพิ่นก็ไปแต่ง เพิ่นสิแต่งงานกับ เพิ่นได้คนไทยแหม พอดีคนไทย ก็พอดีก็อยู่บ้านใกล้กันเนาะ อยู่จังหวัดเดียวกัน หนองบัวลำภู อุดรธานีแหม ก็เลยมีญาติ แต่ว่าก็บ่ได้ไปหากันดอกพี่น้องเนี่ย สิไปหาเพิ่นเดือนหน้านะ เพิ่นสิแต่งเนาะ สิไปหากัน คันเพิ่นเชิญเนาะ ก็วันเกิด วันสำคัญแค่นั้นล่ะเนาะ ไปดื่มไปเฮฮาปาร์ตี้กันนิดหน่อย พอคลายเหงาคลายเครียดนะพี่น้อง แล้วเราก็เตรียมชุดไว้เนาะ มื้อนี้ก็เลยไป ยายมนก็ไปร้านมือสองเนาะ ก็ได้ชุดมา ก็ว่างามเจ้าของแหละพี่น้อง สีแดงปึ๊ดเลย แต่ว่างามไผงามมันเนาะ แต่ว่าก็ได้ถอยกางเกงขาสั้นมาสองตัวพี่น้อง โอ้ย ใส่ได้พอดี แต่ว่าต้องลดน้ำหนักจักหน่อยพี่น้อง มันก็สิดูดีเนาะ มันก็ลดยากพี่น้อง เฮ็ดจั่งใด มันมีตัวช่วยพี่น้อง บ่มีกาแฟลดน้ำหนักพี่น้อง อยู่เมืองนอกมันเขาบ่ขายไหม ก็ว่าบ่รู้จักหรือเปล่าก็บ่รู้เนาะ เพราะว่าบ่ค่อยสันทัดนะ ถ้าอยู่เมืองไทยเนี่ย โอ้ยเนาะ สบายๆ เลย ว่าแต่มีเงินเนาะ เจ้าอยากได้หยัง ได้เบิด โอเคแล้วพี่น้อง มันสิได้เวลาลงงานแล้ว สิไปแต่งตัว มันสิไปเปลี่ยนร่างแล้ว สิขึ้นเวทีแล้วพี่น้อง วันนี้มันสิแต่งตัวแล้วจ้ะ สิไปแต่งตัว แขกใหม่มา เราจะต้องแต่งตัวให้ดูดี ให้ลูกค้าประทับใจเด้อพี่น้อง เพราะว่า เพื่อว่าเขาประทับใจ เพราะว่าเขาก็สิได้มาอีกจั่งซี้นะพี่น้อง เขาสิได้มีงานทำเนาะ การทำงานของเราเนาะ เราต้องบริการเขา เราก็เฮ็ดดีๆ อะ เฮ็ดให้มันดีอะ แต่งตัวก็ให้ดูดี อิหยังบริการลูกค้าจั่งซี้แหมพี่น้อง เราก็สิบ่ได้ตกงาน เราก็สิได้มีงานเข้าทุกมื้อ เพราะว่าผู้นั้นบ่มา ผู้นี้มาจั่งซี้แหม เปลี่ยนกันไปแต่ละมื้อเนาะ เพราะว่าจะให้เขามาอาทิตย์ละเทื่อก็เป็นไปบ่ได้แม่นบ่พี่น้อง เงินทองมันก็หายาก มันก็บ่ต้องมา กะว่าเขามีเงิน เงินเดือนเขาออกเสียเดือนละเทื่อ บางคนก็ 2 อาทิตย์เทื่อหนึ่ง บางคนก็สาม บางคนก็เดือนครึ่งซี้แหมพี่น้อง แต่มันก็หมุนเวียนเปลี่ยนมา ก็พอให้เรามีงานทำเนาะ มันก็ยังดีอยู่ เฮาก็ เพราะว่าตอนนี้เศรษฐกิจมันบ่ดีอะพี่น้อง แล้วช่วงนี้อิหยังก็แพงนะพี่น้อง มันก็เลยเปลี่ยนแปลงเยอะ แต่ว่าเราก็ต้องทำใจเนาะพี่น้องเนาะ ทำใจไปกับสภาพแวดล้อมกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนาะ ยุคนี้เนาะ เป็นยุคข้าวยากหมากแพงใช่ไหมพี่น้อง เฮาก็ต้องทำใจกับที่ว่ารายได้ที่เฮาเคยมีเคยหยังสมัยก่อนเฮาได้นะ ได้แขกได้ทำงาน มื้อละ 5 ชั่วโมง 6 ชั่วโมงก็เคยเฮ็ดเนาะ แต่ตอนนี้มื้อละ 2 ชั่วโมง มื้อละชั่วโมงนี่ก็ดีถมเทแล้วพี่น้องเนาะ พอได้ค่ากับข้าวกับน้ำ พอได้ไปช้อปปิ้งนะพี่น้อง โอเคพี่น้อง พี่น้อง อันยายมนก็เว้าหลายแล้ว สิไปแต่งตัวลงงาน ขึ้นงาน ขึ้นเวทีกันเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย สวัสดีนะจ้า บ๊ายบายจ้า อุ๊ย ว่าบ่ได้ ขัดเล็บขัดหยังพี่น้อง เวลาเบิด โอ้ย เวลายายมนก็ไปเร็วๆ เนาะ เพราะว่าสิมีแขกมานะ จะต้องไปเตรียมตัว เตรียมงาน เตรียมที่ เตรียมเบาะ เตรียมอะไรนะพี่น้อง โอเคจ้ะ พ้อกันใหม่นะจ้ะ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า ยายมนจ้า บ๊ายบายจ้า